ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาดูทาวน์โฮมที่ต้องบอกว่ามีดีไซน์การออกแบบที่สวยงามลงตัว จนขายดิบขายดีมาแล้วหลายโครงการ นั่นก็คือแบรนด์ของ Golden Town นั่นเอง และที่นี่คือ โกลเด้นทาวน์ ชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะทำเลที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ บางกรวยไทรน้อย ซึ่งตอนนี้ขยับขยายเป็นถนนขนาด สี่ถึงหก เลนเสร็จเรียบร้อยแล้ว การเดินทางสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าแนวถนนเนี่ยเชื่อมตรงกับถนนชัยพฤกษ์ตัดใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปใช้โครงข่ายของราชพฤกษ์หรือว่าทะลุไปจนถึงแจ้งวัฒนะก็สะดวกสบาย นอกจากนี้นะคะ เรื่องของการเดินทางระบบอื่นๆ โครงข่ายที่เป็นระบบขนส่งมวลชน รถไฟฟ้าสายฉลองราชธรรมค่ะ หรือรถไฟฟ้าสายสีม่วงนั่นเองจากโครงการตรงนี้ ไปที่อาคารจอดรถที่สถานีคลองบางไผ่ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าถนนใหญ่แล้วก็แถวนี้รถไม่ติดด้วย ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะคะ ในบริเวณนี้หลายคนทราบกันดี ตรงสามแยกบางใหญ่ก็คือศูนย์รวมของทุกอย่าง เซ็นทรัลเวสเกต บิ๊กซี โฮมโปร อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ รวมทั้งโรงเรียนที่ได้มาตรฐานก็อยู่ในโซนนี้ทั้งนั้นเลย เข้าไปดูข้างในกันค่ะ โกลเด้นทาวน์ชัยพฤกษ์วงแหวนนะคะ เป็นโครงการทาวน์โฮม สอง ชั้น จำนวนทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสาม ยูนิตค่ะ แล้วก็มาตรฐานของที่นี่ก็คือพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ที่เราเห็นตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าที่สวยงาม โอ อาร์ จะมีพร้อมกับรปภ.แล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี รักษาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ภายในโครงการนะคะ ก็มีทั้งอาคารคลับเฮาส์ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ มี fitness room แล้วก็มีสวนสาธารณะเตรียมไว้ให้ลูกบ้านด้วย เรียกว่าใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือว่าวันพักผ่อนสบายๆ ส่วนบ้านทาวน์โฮมของที่นี่นะคะ มีให้เลือก สาม ขนาดค่ะ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ เก้าสิบหก จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร และเราจะดูในวันนี้เป็นหลังใหญ่ที่สุดด้วย Turquoise Plus ค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ต้องเข้าไปดูข้างในแล้วค่ะ ทาวน์โฮมในแบบ Turquoise Plus นะคะ อย่างที่บอกว่าฟังก์ชันเนี่ยเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และบรรยากาศภายในบ้านทาวน์โฮมหลังนี้ก็ปลอดโปร่งมากๆค่ะ เพราะว่าประตูด้านหน้าแล้วก็หน้าต่างที่อยู่ด้านหลังบ้านเนี่ยใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่มากๆ รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ และดูพื้นที่ใช้สอยภายในค่ะ นี่คือส่วนด้านหน้านะคะ ส่วนพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังก็เป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะอาหารค่ะ บ้านตัวอย่างเขาจัดให้ดูค่ะ เฟอร์นิเจอร์โต๊ะอาหาร สี่ ที่นั่ง วางได้หลวมๆ สบายๆ แล้วก็อยู่ติดกับด้านนี้ ไฮไลท์เด็ดของที่นี่เป็น signature เลย Golden Kitchen ค่ะ เพราะว่าเขาจะก่อเป็นผนังไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ใช้โครงสร้างเดียวกับบ้าน เพราะฉะนั้นปัญหาร้าวทรุดไม่เกิดขึ้น เหลือเพียงแค่เราเลือกว่าจะใช้หลังคาทึบหรือว่าหลังคาโปร่ง แต่ว่าแนะนำเลยค่ะ ทำแบบบ้านตัวอย่างก็คือครึ่งๆ ด้านนี้ทึบทำครัว ด้านนี้ เป็นหลังคาโปร่ง นี่เลือกหลังคาแบบที่สามารถเปิดได้ ยังได้ประโยชน์สำหรับห้องที่อยู่ด้านในห้องนี้ด้วย เข้าไปดูค่ะว่าคือห้องอะไร ห้องนี้ก็คือห้องนอนที่สี่ที่อยู่ชั้นล่างค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้หลังคาโปร่งแสงที่หลังบ้านของเรา ห้องนี้ก็ได้รับแสงธรรมชาติไปด้วย กลายเป็นห้องนอนที่ผู้สูงอายุสามารถอยู่ได้อย่างสบาย หรือถ้าไม่มีผู้สูงอายุห้องนี้ก็คือห้องอเนกประสงค์ที่เราสามารถจัดเป็นห้อง home theater ก็ยังได้ ห้องทำงาน ห้องเล่นสำหรับเด็กๆก็ยังได้ เพราะว่าด้านนี้ก็ดีไซน์เป็นกระจกเข้ามุมแบบนี้ด้วย เห็นไหมคะ ได้ความต่อเนื่องของพื้นที่ในห้องก็สามารถเชื่อมโยงกับพื้นที่ living ได้อย่างสบาย บนชั้นสองค่ะ นอกจากฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำแล้ว ก็ยังมีพื้นที่พิเศษ นี่เลย ชั้นลอยตรงนี้เป็นห้องพระได้อย่างสบาย แล้วก็เหมาะสมมากๆ เพราะว่าอยู่สูงที่สุดของบ้าน คิดละเอียดแล้วก็เข้าใจคนที่อยู่ทาวน์โฮมมากๆ Master Bedroom ค่ะ เป็นไงคะ Master Bedroom อยู่โซนด้านหน้าของบ้าน ได้ความกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆ หน้าต่างประตูที่ออกไปที่ระเบียงก็บานใหญ่เป็นกระจกเขียวตัดแสง โอ้โห ปลอดโปร่งที่สุด และที่สำคัญ floor to ceiling ห้องนี้ดันขึ้นไปถึงเกือบ สาม เมตร ก็เลยได้บรรยากาศที่ปลอดโปร่งแบบนี้ แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถทำ walk-in closet ได้ด้วย เพราะว่าอยู่ติดกับห้องน้ำส่วนตัว นี่ ว้าว กั้นแบ่งพื้นที่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ส่วนแห้ง แล้วก็ส่วนอาบน้ำ ติดกระจก temper เข้าไปอีกนิดเดียว จบเรียบร้อย ใช้งานได้เลย ดูดูโอ้โหห้องนอนที่สองค่ะ ห้องใหญ่เห็นไหมคะ แล้วก็ปลอดโปร่ง มีหน้าต่างที่รับแสงธรรมชาติได้ ระบายอากาศได้เป็นอย่างดี โอ้สบายจังอะ ห้องนอนที่สามค่ะ โห ดูขนาดแล้วก็ยังสามารถอยู่อาศัยได้อย่างสบาย ทาวน์โฮมในแบบ Turquoise Plus ของ โกลเด้น ทาวน์ ชัยพฤกษ์วงแหวนนะคะ นอกจากที่เราเห็นไปมีพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ เทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวแล้วเนี่ย ต้องบอกอีกว่าสเปควัสดุของทาวน์โฮมที่นี่ทุกหลังก็ได้มาตรฐานของบ้านเดี่ยวด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ กรอบวงกบเป็น ยู พี วี ซี แล้วก็ไฟในบ้านทั้งหลังเลยให้เป็นไฟดาวไลท์และนอกจากนี้นะตอนนี้เขาก็ยังมีทาวน์โฮมดีไซน์ใหม่ออกมาด้วย ชื่อว่า Amber น่าสนใจมากๆ เพราะว่าราคาเริ่มต้นเนี่ย จิบจิบค่ะ ไม่ถึง สอง ล้านบาท ถ้าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Amber หรือว่า Turquoise Plus เข้ามาดูเลยค่ะ มีทั้งบ้านตัวอย่างแล้วก็บ้านมาตรฐานจริงให้ชมที่นี่ โกลเด้น ทาวน์ ชัยพฤกษ์วงแหวน สวัสดีค่ะ